สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวกล่องดินสอกันนะคะ มันไม่ใช่กล่องดินสอนะทุกคนจริงๆมันเป็นซองซิปเอกสาร แต่เราคิดว่ามันเป็นกล่องดินสอเราก็เลยไปซื้อมา ราคา 25 บาท ในหนึ่งถุงได้2ชิ้น มีหลายสีมากเลยทุกคน
เที่ยงคืน
มีสีเขียว สีม่วง
ฉันเห็นเธอต้องลาเธอกลับ
สีใส ใน Mr. DIY นะทุกคน
ถึงเวลาต้องลา
มีหลายรูปมากเลยทุกคน
ไป
แต่ว่าเรารูปไปเลือกดอกไม้สีม่วงมา
อย่ามัวอาลัยอาวรณ์
มันเป็นสีพาสเทลนะทุกคน
อีกเลย
ลายน่ารักมาก ทั้งสองอันเลย
ก็ดึกแล้
เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ
ว ผู้คนเขาคงพักกายนอนหลับ และเธอก็คงต้องการพัก
เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ของให้ดูกัน
ให้เธอพริ้มตาหลับนอนฝัน
นี่นะทุกคนเราไปเอาใส่ของมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู
ก็คืนนี้ ฉันเป็นคืนพิเศ
ใส่ของได้เยอะมาก
ษ อยากให้รู้
เดี๋ยวเราจะเอาอีกอันมาให้ดูนะทุกคน
ลึกๆภายในจิตใจฉันนั้น
อันนี้ก็ใส่ได้เยอะเหมือนกันนะทุกคน
อยากอยู่กับเธอทั้งคืน
คลิปนี้มีแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย
อยู่กับเธอทั้ง